จากสภาอุณาโลมแดงสู่ 118 ปีสภากาชาดไทย สภากาชาดไทยได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นในนามของสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม เมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2436 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บจากการสู้รบกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เรื่องเขตแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงเมื่อรศ. 112 สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลเพื่อมนุษยธรรมที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในด้านการให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความทุกข์ยากโดยไม่เลือกปฏิบัติทั้งในเรื่องสัญชาติ เชื้อชาติ ศาสนา วรรณะ หรือความคิดเห็นทางการเมือง สำหรับภารกิจหลักของสภากาชาดไทยเพื่อมนุษยธรรมประกอบด้วยงาน 4 ลักษณะได้แก่ การให้การบริการรักษาพยาบาลทางการแพทย์และสาธารณสุข สภากาชาดไทยมีโรงพยาบาล 2 แห่ง คือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา สถานีกาชาดในต่างจังหวัด 12 แห่งของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทั้งทางบกและทางน้ำให้บริการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนในชนบทกับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ ศูนย์ดวงตา ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ และสถานสวภา ซึ่งผลิตวัคซีนและเซรุ่ม การบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยหนาว ภัยแล้ง อัคคีภัย และอุทกภัย สภากาชาดไทยได้มอบให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์รับผิดชอบในภารกิจการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยมีสถานีกาชาด 12 แห่งทั่วประเทศให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด การบริการโลหิต สภากาชาดไทยได้รับมอบหมายให้จัดหาโลหิตให้เพียงพอและมีความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ป่วยทั่วประเทศ รวมไปถึงการรับบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตจากผู้บริจาค การให้บริการด้านสังคมสงเคราะห์และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่ผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะในชนบทและถิ่นทุรกันดาร ให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มเสี่ยง ซึ่งได้แก่ เด็ก สตรี คนชรา และผู้สูงอายุ จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลา 118 ปี สภากาชาดไทยได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อเพื่อนมนุษย์ในการบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข ขจัดโรค และบำบัดภัย